ดีครับทุกคนพบกับ mosjdmoo แล้วก็พบกับ ใครเอ่ย
อ่านชื่อสิ
เทลกุมิเทลกุมินั่นเองนะครับ
ผมชื่อพีทนะครับ
ซึ่ง แขกรับเชิญคือไม่ช้ำเดิม คืออะไรไม่ช้ำเดิมก็คือคุณแคท แล้วก็คุณพีท อีกนั่นเอง ซึ่ง <laughs> เมื่อกี้อะไร โอเค อย่าช่างมันเถอะครับ ซึ่งทุกคนถ้าไม่ถ้าถ้าคุณไม่กดไลค์หรือกด subscribe หรือกดแชร์คุณจะเจอสิ่งนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อน
เล่
หยุดหยุด หยุดหยุดหยุดออกไป โอเคโอเคโอเค โอเค เออนั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนเห็นนะครับว่าทุกคนไม่กดไลค์แล้วกด subscribe ทุกคนจะ <laughs> ทุกคนจะเจออะไรอ่ะ โอเคพีท ซึ่งคำถามวันนี้คืออะไร คำถามวันนี้ก็คือคุณพีทแม่งจะหยุดหมุนเมื่อไหร่ โอเค มึงอยากตอบไหมพีท
ไม่
โอเค ดูเหมือนคุณพีทจะไม่รู้นะครับ โอเคพีทแล้วตอนนี้เราก็จะมาหนึ่งวีหนึ่งกันในพีทใช่ไหม เป็นอะไรวะ เป็นอะไรเป็น เอ็กซ์ ดี อ่ะ หยุดหยุดหยุดก่อนเลยหยุด บีเซนโตนะแป๊มนะพูม เอ๊ะจะคู่ละซาเสีย อุ้ม หยุดกันก่อนเถอะพีทหยุดก่อนโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม ไอ้นี่มันก็จบ โอเคเราเริ่มตรงนี้ส่วนเองเริ่มตรงนู้นโอเคไหม สาม สองหนึ่งเริ่ม ดึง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  โอเคเอาจริงละ บี
มอสถ้าจะเล่นเกมไม่ต้องกับพอเลยไป
ตาย สวาเกโยคะ
มุกมันจะกินขนมมั่มเสียงดัง
ชิงชิง
มันก็นอนอีกเลย
ชิง
ไอ้มอสก็เข้าอยู่
โอ้ อูเซไฮ อูเซ เซ ไฮ โอ้ แบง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  อีชาชิขวสะ ยา โอ้โทษดีพอดีพอดีพูดดังไม่ได้นะครับทุกคน ตอนค่ำอัดตอนค่ำพอดี โอ้วันพีชมีอยู่จริงไงพีช มีมีวันพีชตกลงมาเราต้องไปเก็บไอ้พีช เย่พีชเราเก็บวันพีชมาละ นี่พีชวันพีช เป็นไงเจอวันพีชเข้าไป เป็นอะไรนะหมุนหมุนหมุนอยู่ได้ เฮ้ยผมเป็นกล่องทำทำอะไรเป็นกล่องธรรมดา ไม่มีใครรู้ โอเครู้ละรู้ละ โอ้บุตรมุเจบุตรมุเจโอซาไปเสือเดคารุดารุดารุดาบุติชาสโทลา สวดมนต์พระเจ้า สวดมนต์พระเจ้าอ่ะ เอาไปสวดมนต์พระเจ้าบีโอล่า ตัวหินไปเลยง่ายไอ้กาก เฮ้ยรอบนี้มีรอบนี้แขนเป็นระเบิด สวดมนต์พระเจ้าเหมือนเดิมสวดมนต์พระเจ้าจงตายซะเจ้าไอ้พี อ้าวไม่ตายนี่หว่า ก็แค่สวดมนต์ธรรมดา ดังนั้นเจอนี่ซะ บีมูต้า บีมูเตอร์บีมูเตอร์บีมูเตอร์ โกงเกินอ่ะเออโกงเกินอ่ะไม่รู้จะ คุณพีทหัวร้อน เฮ้ย นารูโตะเก้าหางเฮ้ยไม่ใช่พีท วีมูตัง เช่าโอ้โอ้ร่างนี่โหด ร่างนารูโตะเก้าหาง จงกลายเป็นน้ำแข็งไปซะเกน่ะ ไม่มันวาบได้ เออ สวดมนต์พระเจ้าอุ้ง มนต์ป่าเวลี ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ เออ เออเออสวดมนต์พระเจ้านะสวดมนต์พระเจ้านะสวดมนต์พระเจ้า สวดมนต์พระเจ้า เอ้ยโอ้ยกูเจอผู้สวดมนต์พระเจ้าสวดมนต์พระเจ้าว่า จงโดนอุกกาบาตโง่ๆตายซะ ปุ่มอบีเซนโต เยอะ ผลสัน เยอะ ผลน้ำแข็ง ถ้าโดนผลน้ำแข็งตาย ดึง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  ใช้ผลน้ำแข็งอีกรอบดีกว่าผลน้ำแข็ง อุ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมทำไมกันทำไมเจ้าถึงไม่เป็นน้ำแข็ง เจอผลสั่นไปซะ ผลสั่น เอ้ยติดไฟเฮ้ยเฮ้ยติดไฟติดไฟอ่าอ้าวอู้เชส เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรอ่ะเก็บมาดิ ไม่ไอพีทเก็บแล้ว อ่ามันคือพลังอะไรกัน ดูเหมือนข้าต้องเก็บซะแล้ว ไม่มันเก็บไม่ได้แล้ว งั้นโดนนี่ซะ เออ ไอพีทไม่เป็นไรเลยไอพีท เริ่มโปแล้วมันเริ่มโปแล้วไม่ใช่ละ อูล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 ูอุตา ดึง ดึง พลังแห่งศรัทธามาละ พลังหักพลังแห่งศรัทธาจงเสกกุบาลมาลมไอพีทที เออสั้น อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นคืออะไรน่ะ ข้าได้เก็บอะไรมาน่ะ ข้าได้ปากกากับกระดาษ อู้ นี่คือ เดธโน้ต
มอสเลิกเล่นได้แล้วเสียงดัง
พลังแห่งเดธโน้ตสิงตัวข้า พลังแห่งเดธโน้ตสิงตัวข้า โย่ พลังแห่งโน้ตโน้ตเขียนชื่อตัวเองไปก็ตายดิโง่ อืมอืมปิงฟงไฟซิกเวนบอม กากว่ะ นี่ดาบคิริโตะบอกว่าวะไม่น่าใช่ ดาบคิริโตะไม่น่าใช่มันดำๆเหมือนกัน เอออาจจะใช่ก็ได้แค่ไม่รู้ มูดาดา เจ้าจงตายไปซะ บิซาบูจิโก จิซาบูจิโด บิซาโดกินิงองนากินินองไม่ร่างนี้มันลดเลือดเรื่อยๆ เหมือนร่างนี้น่าจะเพิ่ม stat เยอะสุดแต่ก็ต้องแลกกับความตาย ไม่มีวันจบสิ้น เฮ้ยดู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  กูคือบอสไอพีททำอะไรกูไม่ได้ มึงทำอะไรกูไม่ได้กูคือบอส ดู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  บอสไอแคท ดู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  ดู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  กูคือบอสเลยนะเว้ยทำไมไม่ฆ่ากูล่ะ ฆ่าเราได้ของดีนะ ฆ่าดิแน่จริงอ่ะฆ่าดิ ซีโอ นี่เยอะคือกะ ได้อย่าต่อยอย่าต่อยบอสเอาเดี๋ยวก่อนเป็นบอสมันก็ต้องต่อยไม่ใช่เหรอ อืมอืม อืม กู ข้ามเวลา ข้าจะฆ่าเจ้า มานี่ กวนตีนอ่ะกวนตีน โอเคชนะละอ้ายกากอ้ายกาก โตซีนาบาซีเล ซีนาบาซีเกงาเกงาเกงา ซีโอ อู เอาเดี๋ยวก่อน ไม่เวอร์ชัย เจ้ารู้ไหมว่าบอสไอแคทมันมันได้ตายง่ายๆ บอสไอแคทน่ะทรงพลังกว่าที่แกคิดเชื่อ นั่นอะไรวะนั่นนะปลากินตัวไม่ใช่เดี๋ยวก่อนปลาอะไรวะปลากินตัว เนี่ยปลากินตัวอีกแล้วคืออะไร เราเรียกได้ไงวะมันเป็นปลากินตัว กากว่ะฆ่าบอสก็ยังไม่ได้ มาดูว่าคุณวีจะฆ่าบอสได้หรือเปล่าจริงๆก็ขี้เกียจตัดต่อด้วยฆ่าเร็วๆดิ จะได้จบคลิปไวๆขี้เกียจตัดต่อ เร็วฆ่าดิเร็วๆขี้เกียจตัดต่อ ฆ่าหน่อยขี้เกียจตัดต่อแล้ว อะไรวะทำอะไร วีเต้นไอวีเต้นตุกโตะตุกโตะเออ รีบฆ่าดิรีบฆ่าเร็ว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 รีบฆ่าเลย ประตูไหนมาดูดิป้องกันได้จริงเปล่าประตูอะ ดูดิประตูป้องกันได้จริงหรือเปล่า ไม่ได้จริงนี่ยังล้มอยู่เลย ซามูไรกระจอก อุ้ย ฆ่าไม่ได้สักทีปิดคลิปเลยแล้วกันบ๊ายบาย